แต่ถ้าเรื่องทำนมนี่หนู คือหนูอะเข้าไปแป๊บเดียวหลับตื่นมามีนมเฉยแบบงงๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจอมแจมนะคะ วันนี้มา follow up ทำนมกับคุณหมอนัทนะคะ จะมาเล่าถึงตอนที่ออกมาจากห้องผ่าตัดใหม่ๆอะค่ะ รู้สึกว่ามันอาจจะตึงๆ ไม่มีความเจ็บเลยอะค่ะ ตึงแล้วแบบว่ายังเบลอยาชาอยู่เหมือนตอนนั้นแบบแต่ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะทำไปได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็ประคายผ้าออกอะไรก็โล่งไม่รู้สึกเจ็บเลย ตอนนี้ก็คือแบบใช้ชีวิตสบายมากเลยค่ะ แต่งตัวก็ง่าย แต่งตัวแล้วก็มีคนมองเยอะ สำหรับใครนะคะที่กังวลเรื่องดมยาสลบนะคะ คือคลินิกนี้ไม่ต้องแบบกังวลอะไรเลย คือหนูอะเข้าไปแป๊บเดียวหลับตื่นมามีนมเฉยแบบงงๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่ฟื้น คนที่อยากจะทำหน้าอกแนะนำเลยค่ะคลินิกหมอนัทนี้ดีจริงค่ะ ไม่เจ็บเลยคุณหมอแบบมือเบา มีแต่คนชมว่านมหนูอะนิ่มก็อยากให้มาทำกับหมอนัทเยอะๆนะคะ